สวัสดีครับ AutoinfoOnline วันนี้เราก็มานำเสนอรถยนต์ที่ผมเชื่อว่าจะมีความคุ้มค่าในการเดินทางไกล แล้วก็ในการโดยสารก็รองรับได้ดีมากเช่นกันนะครับ เหมาะสำหรับช่วงหยุดยาวพิเศษแบบนี้จริงๆนะครับผม ครับผมนี่ก็คือ Suzuki XL7 Hybrid นะครับผม ก่อนหน้านี้เขาก็เปิดตัวกับ เอ็ม พี วี ร่วมค่ายมาแล้วอย่าง Ertiga กับเครื่องยนต์ Hybrid ขนาดเล็กตอนนี้เขาเอามาใส่ในรุ่น เอ็กซ์ แอล เซเว่น ซึ่งมีความเป็น crossover มากขึ้นสำหรับราคาที่เขาเคาะมาแล้วในช่วงแนะนำก็คือ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ราคาไม่มากไม่น้อยแบบนี้จะมีความคุ้มค่าแค่ไหน การขับขี่จะเป็นยังไง เราจะไปลองกันนะครับ ทั้ง On Road และ Off Road ไปกันเลยครับ Suzuki XL7 Hybrid ครับ ก่อนอื่นมาดูรูปทรงภายนอกของ Suzuki XL7 กันหน่อยนะฮะว่าพอเป็นรุ่นไฮบริดแล้วเนี่ยเขาจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างนะครับ ผมพบว่ารูปทรงโดยรวมด้านนอกเนี่ยยังไม่ค่อยมีการเปลี่ยนแปลงมากเท่าไหร่นะครับ กระจังหน้าเนี่ยเขาจะเปลี่ยนลักษณะโครเมียมข้างหน้าเนี่ยให้มีลักษณะที่แตกต่างจากรุ่นก่อนหน้านี้ที่ใช้เครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดห้า ลิตรธรรมดา แน่นอนว่าพอเป็นรถยนต์สไตล์อเนกประสงค์เนี่ยเขาก็เพิ่มราวหลังคามาให้ก็เรียกว่าใช้อรรถประโยชน์ได้มากขึ้นนะครับผม จุดเด่นที่แท้จริงและจุดที่น่าสนใจของ XL7 Hybrid ย่อมหนีไม่พ้นขุมกำลังนะครับ มีการปรับปรุงให้เป็นระบบไฮบริดแต่เป็นระบบไฮบริดขนาดเล็กหรือที่เรียกกันว่า Mild Hybrid นะครับผมกำลังของสูตรของเขาเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยหก แรงม้าภายใต้พื้นฐานของเครื่องยนต์เบนซินขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับแม้เป็นระบบไฮบริดขนาดเล็กแต่ว่าเขาก็มีส่วนสำคัญในการเสริมการขับเคลื่อนขณะออกตัวนะครับทางผู้ผลิตระบุว่าถ้าเราสตาร์ทรถคันนี้เป็นครั้งแรกนะครับถ้ากดปุ่มสตาร์ทเนี่ยเขาจะเป็นการสตาร์ทด้วยไดสตาร์ทเหมือนรถปกติทั่วไป แต่ว่าถ้าใช้งานระบบ Auto Start Stop เนี่ยเขาจะเป็นการสตาร์ทด้วยชุดแบตเตอรี่ของไฮบริดนี่แหละครับผมทีนี้เรื่องของการขับขี่ทั่วไปเนี่ยเขาจะบอกว่ารถคันนี้เนี่ยจะต้องมีสูตรลับเล็กน้อยในการขับขี่นะครับเขามีสูตรอยู่ว่าการทำงานของมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยจะทำงานถ้าผู้ขับนะครับเติมคันเร่งแบบค่อยเป็นค่อยไปนะไม่ใช่kick down ลงไปเลยทีเดียวนะครับหรือว่ากดคันเร่งนิ่งๆเนี่ยระบบไฮบริดก็จะไม่ช่วยส่งกำลังมาให้นะครับการตอบสนองของมอเตอร์ไฟฟ้าจะอยู่ในช่วงที่ หนึ่งพัน ถึง สามพันเก้าร้อย รอบต่อนาทีแล้วเขาย้ำเลยนะฮะจะต้องค่อยๆเติมคันเร่งอย่างต่อเนื่องนะฮะถ้าเราทำได้แบบนี้เนี่ยระบบจะช่วยส่งกำลังเล็กน้อยนะครับแต่ผมพบว่าการขับขี่เนี่ยมีความไหลลื่นขึ้น แล้วก็น่าพอใจขึ้นเมื่อเทียบกับเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ลิตรก่อนหน้านี้ครับผมส่วนระบบไฮบริดนะครับแม้มีขนาดเล็กแต่เขาก็เพิ่มคุณสมบัติบางอย่าง ซึ่งดีกว่ารุ่น Ertiga Hybrid ด้วยซ้ำนะครับผมนั่นคือแบตเตอรี่เขาเนี่ยติดตั้งอยู่ใต้ เบาะข้างผู้ขับนะครับมีความจุอยู่ที่ สิบ แอมป์ชั่วโมงนะครับเออร์ติก้ามีอยู่ที่ หก นะครับเพราะฉะนั้นจาก หก เป็น สิบ ก็เชื่อว่าจะช่วยให้การเสริมกำลังของระบบไฮบริดของ เอ็กซ์ แอล เซเว่น Hybrid เนี่ยดีขึ้นอย่างแน่นอนครับดูกันว่าการขับขี่ของ เอ็กซ์ แอล เซเว่น Hybrid จะเป็นยังไงนะฮะเราเริ่มกันที่การขับแบบ on road หรือว่าทางเรียบกันก่อนนะครับผมขอหมายเหตุเล็กน้อยนะว่าในการทดลองขับคันนี้เรามีผู้โดยสารถึง สี่ คนนั่งในรถพร้อมสัมภาระจำนวนหนึ่งนะฮะไม่มากไม่มายแต่เชื่อว่าน่าจะเป็นสภาวะการใช้งานที่ใกล้เคียงการขับขี่จริงนะครับสำหรับรถยนต์สไตล์ เอ็ม พี วี แล้วผสม crossover แบบนี้นะครับช่วงล่างของเขามีความนุ่มนวลดีนะฮะนั่งได้สบายทั้งด้านหน้าด้านหลังนะครับผมในแง่การเร่งแซงเนี่ยต้องเร่งแซงแบบค่อยเป็นค่อยไปมีการส่งพลังที่ไหลลื่นต่อเนื่องดีแต่อย่างที่ผมบอกไปแล้วนะฮะถ้าอยากจะใช้ประสิทธิภาพของระบบไฮบริดจริงๆผู้ขับจะต้องค่อยๆเติมคันเร่งไปนะอย่ากดพรวดทีเดียวเหมือนแบบคนเท้าหนักทั้งหลายนะฮะต้องค่อยๆช่วยให้เติมคันเร่งทีนิดเข้าไปให้รอบค่อยๆไต่ขึ้น หนึ่งพัน ถึงไม่เกิน สามพันเก้าร้อย รอบต่อนาทีผมสังเกตที่หน้าจอแสดงผลของระบบไฮบริดแล้วมอเตอร์จะช่วยส่งกำลังจริงๆนะฮะจะทำให้อัตราเร่งเนี่ยไม่ได้หวือหวาขึ้นแต่ว่าเน้นความไหลลื่นต่อเนื่องดีทีเดียวนะครับผมการขับขี่เนี่ยสบายดีมากขับทางไกลได้ดีฮะถ้าเราไม่ได้ไปเร่งไปอะไรมากนะครับเร่งแซงบ้างแล้วก็ขับไหลๆไปตามเหมาะสมเนี่ยแม้จะมีผู้โดยสารหลายคนก็ตามระบบรองรับที่เขาเซตมาให้มีความนุ่มนวลและก็มีความหนึบด้วย Suzuki เขาเก่งตรงนี้แล้วในการ setting ให้มีความสมดุลระหว่างความนุ่มนวลแล้วก็ความหนึบนิดๆอย่างเหมาะสมนะครับผมเอาละครับหลังจากขับกันทาง on road มาแล้วก็ได้เวลาลองขับแบบทางออฟโรดกันบ้างนะครับอย่างที่เห็นว่าทางออฟโรดของเรานี่เป็นทางฝุ่นมากกว่านะครับซึ่งเชื่อว่าเป็นเส้นทางที่หลายคนขับขี่ไปเที่ยวตามภูเขาหรือว่าเนินเขาต่างๆในต่างจังหวัดเนี่ยต้องเจอทางประเภทนี้อย่างแน่นอนนะครับประสิทธิภาพการขับเคลื่อนของ เอ็กซ์ แอล เซเว่น Hybrid เนี่ยโอเคว่าเขามี หนึ่งร้อยหก แรงม้ามอเตอร์อาจจะไม่ได้ส่งกำลังมากมายก็จริงนะครับผมแต่ว่าคุณสมบัติการเป็นตัวลุยของเขาในสไตล์ crossover เนี่ยยังพอมีอยู่ไม่ว่าจะเป็นรูปทรงเขาที่เน้นความบึกบึนขึ้นนอกจากนี้ความสูงของตัวถังเขาก็เพิ่มขึ้นเป็น สองร้อย มิลลิเมตรนะครับ สองร้อย มิลลิเมตรก็ไม่มากไม่น้อยแต่ผมเชื่อว่าเส้นทางขรุขระหรือทางลูกรังเนี่ยสามารถลุยได้สบายอย่างแน่นอนแม้ยางจะเป็นยางสไตล์ใช้สำหรับทางเรียบก็ตามนะครับแต่ว่าถ้าใช้ทางประเภทนี้นี่สามารถไปได้สบายนอกจากความสูงที่มากพอแล้วอย่างที่เห็นนะฮะเขาสามารถพาเราลุยน้ำได้ด้วยนะครับผมแต่ต้องเป็นน้ำที่ลักษณะน้ำตื้นๆไม่สูงมากนะบางคนขับเที่ยวตามภูเขาป่าไม้อะไรต่างๆเจอทางที่เป็นลำธารเล็กๆนะฮะหรือว่าลำธารที่ไม่ลึกมากเนี่ยรถคันนี้สามารถลุยได้นะเห็นไหมว่าเราขับกันเป็นหมู่แบบนี้สามารถมีระยะความสูงที่เหลือเฟือนะน้ำไม่ต้องกลัวว่าจะกระเซ็นเข้าส่วนห้องเครื่องหรือตัวถังหรือว่าห้องโดยสารแต่อย่างใดซึ่งเป็นคุณสมบัติที่น่าสนใจนะครับความสูงที่เพิ่มมาหน้าตาที่หล่อเหลาขึ้นแหมขับ on road อย่างเดียวคงไม่พอออฟโรดเขาก็รองรับได้แม้เป็นการทางออฟโรดแบบ เบาๆก็ตามนะครับผม XL เซเว่น Hybrid On Road Off Road รองรับได้หมดแบบนี้ก็ถือว่าใช้งานได้สบายใจและหลากหลายดีมากครับแน่นอนว่าหนึ่งในความโดดเด่นของ XL เซเว่น Hybrid นะครับพื้นฐานเขาเป็น Ertiga ซึ่งเป็นรถยนต์สไตล์ เอ็ม พี วี นั่นคือห้องโดยสารซึ่งมีความกว้างขวางมากนะครับด้านหน้าเนี่ยก็ค่อนข้างกว้างพอสมควรแต่จุดเด่นของเขาอยู่ที่เบาะด้านหลังนะครับเบาะด้านหลังเขาสามารถเลื่อนหน้าหลังด้วยนะครับผมแล้วก็ทำให้เนี่ยพื้นที่ใช้สอยหรือการโดยสารเนี่ยมีความหลากหลายขึ้นนะครับตอนที่เราทดลองขับกันอยู่เนี่ยเรามีผู้โดยสารสี่คนใช่ไหมฮะแล้วผมได้มีโอกาสลองไปนั่งด้านหลังด้วยแล้วเลื่อนเบาะด้านหลังแถวสองไปจนสุดนะครับพบว่าโอ้ระยะขานี่เหลือเฟือนั่งได้สบายดีมากนะครับผมนอกจากนี้ระยะเหนือศีรษะก็มีให้อย่างเหลือเฟือนะฮะตามสไตล์รถยนต์ที่มีทรงสูงแบบนี้มีความเป็น crossover ผสม เอ็ม พี วี แบบนี้ส่วนเบาะแถวที่สามก็รองรับได้เช่นกันแต่ก็ต้องยอมรับว่าพื้นที่ห้องโดยสารของเบาะแถวที่สามเนี่ยเหมาะสำหรับการนั่งแบบเฉพาะกิจมากกว่าเช่นการนั่งเป็นระยะทางสั้นๆหรือเป็นระยะเวลาที่ไม่นานเกินไปจุดประสงค์หลักน่าจะเป็นการขนสัมภาระมากกว่านะครับแต่แค่นี้ก็เป็นความคุ้มค่าที่หลากหลายสำหรับรถยนต์สไตล์ เอ็ม พี วี และ Crossover อย่าง XL เซเว่น Hybrid คันนี้ครับเอาละครับมาดูความคุ้มค่าโดยรวมของ XL เซเว่น Hybrid นะครับหลังจากที่เราทดลองขับกันแล้วทั้ง On Road Off Road นั่งในห้องโดยสารกันแล้วนะครับผมเพราะว่าความคุ้มค่าของเขาอยู่ที่พื้นที่ห้องโดยสารซึ่งกว้างขวางสบายดีมากนะครับราคาระดับนี้อยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทอย่างที่บอกไปแล้วแต่ว่าเนี่ยปกติเขาจะซื้อได้ประมาณรถเก๋งนะครับรถเก๋งผมยกตัวอย่างเลยที่ราคาเท่ากันพอดีก็คือ Honda City Hatchback อี เอช อี วี นะครับราคาอยู่ที่เท่ากันเลยฮะ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทในความคุ้มค่าของ XL เซเว่น Hybrid เนี่ยพื้นที่กว้างขวางและหลากหลายกว่ามากนะครับผมถ้าใครต้องการจะเน้นเรื่องของพื้นที่ใช้สอยเต็มที่เนี่ยทาง XL เซเว่น Hybrid ก็ยังมีคงมีความได้เปรียบในราคาที่เท่ากันนะครับสำหรับคู่แข่งที่เปิดตัวไม่นานนะครับก็มี Mitsubishi Xpander เอช อี วี นะครับเครื่องยนต์ Fully Hybrid นะครับแล้วก็มีสมรรถนะที่ดีมากนะครับเราไปลองขับมาแล้วนะครับผมแล้วก็การขับขี่ที่ดีเช่นกันแล้วก็พื้นที่ห้องโดยสารที่ค่อนข้างกว้างนะครับผมแต่ก็อย่าลืมว่าเจ้านั้นเขาก็มีราคาอยู่ที่ เก้าแสน กลางขึ้นไปนะฮะก็ได้ความคุ้มค่าอีกแบบหนึ่งแต่ว่าระดับราคาเขาค่อนข้างสูงอยู่เพราะฉะนั้นถ้าใครมีงบประมาณที่ไม่อยากจะข้ามเลขแปดไปนี่คือ แปดแสน บาทนะครับไม่อยากจะข้าม แปดแสน บาทไปอยู่ที่ประมาณนี้แหละ เจ็ดแสน ปลายๆ XL เซเว่น Hybrid ก็มีความคุ้มค่าดีมากถ้าในแง่ของอรรถประโยชน์โดยรวมแล้วก็ราคาที่ไม่สูงจนเกินไปเป็นหนึ่งในทางเลือกของคนที่ต้องการรถยนต์สักคันที่ครอบคลุมการใช้งานแบบครอบครัวโดยสารก็ได้บรรทุกก็ดีใช้งานทางไกลหรือว่าในช่วงหยุดยาวแบบนี้ก็ขับได้สบายนี่เลยครับความคุ้มค่าที่ไม่อยากให้พลาด Suzuki XL เซเว่น Hybrid ครับ